เช่นเดียวกับ ความเคลื่อนไหวเรื่องเศรษฐกิจนะครับคึกคักเหมือนกันแต่เป็นการคึกคักแบบขาลงห่อเหี่ยวนะครับเพราะว่าสัญญาณของภาวะข้าวของแพงการทำมาหากินฝืดเคืองน่าจะลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นปัญหาหมูแพงที่ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ยังคงไร้วี่แววในการแก้ไขปัญหาหมูแพงนะครับทำให้ตอนนี้ถ้าสั่งโจ๊กนะครับก็ราคา 65 บาทไปเรียบร้อยแล้วแค่คิดว่าจะกินก็เครียดแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกมีหลานคงจะเครียดมากขึ้นไปอีกเพราะว่าเท่ากับรายได้ของพ่อแม่ที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยนั้นค่าครองชีพเพิ่มขึ้นส่วนผู้นำประเทศก็บอกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาให้ค่าแรงกับประชาชนดังนั้นก็เป็นวังวนของวงจรอุบาทที่เศรษฐกิจไม่ดีค่าครองชีพพุ่งส่วนผู้นำยังไม่มีวิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องหมูแพงซึ่งก็น่าจะแพงยาวไปเรื่อยๆนะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้ได้คุยกับผู้ประกอบการหมูรายหนึ่งประเมินว่าโอกาสที่หมูจะแพงแบบนี้ก็คงจะต่อเนื่องไปอย่างต่ำปีถึง2ปีหรือว่าอาจจะ3ปีเป็นอย่างน้อยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์หมูนะครับเพราะว่าแพงไม่ใช่แพงตามฤดูกาลแต่แพงเพราะว่าไม่มีคนเลี้ยงหมูหมูตายเยอะนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับสถานการณ์ใหม่เริ่มเติมเข้ามาราคาน้ำมันโลกกลับมาพุ่งกระฉูดล่าสุดนะครับ ราคาน้ำมันโลกทะยานสูงสุดในรอบ7ปีไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ทางตะวันออกกลางเกิดสถานการณ์ตึงเครียดโอเปกเชื่อว่าราคาน้ำมันโลกมีสิทธิ์จะทะยานไปถึง100ดอลลาร์หรือ100เหรียญสหรัฐนะครับดังนั้นตอนนี้หมูแพงไก่แพงเป็ดแพงผักแพงทุกอย่างแพงนะครับยาฆ่าแมลงแพงปุ๋ยแพงและเมื่อราคาน้ำมันโลกแพงต้นทุนในการขนส่งแพงต้นทุนในการผลิตปุ๋ยต่างๆแพงต่อไปอีกนั้นแน่นอนว่าราคาข้าวของก็จะทะยานต่อไปอีกขณะที่วิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์ในการแก้ไขปัญหานั้นยังไม่มีอะไรดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับความเดือดร้อนของประชาชนทะยานนะครับนักแสดงออกมาแสดงความเห็นคล้ายๆกับบรรยากาศโควิดระบาดระลอกแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณจตุรงค์โหน่งชาชาชาที่หลายคนก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับล่าสุดนะครับอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความเห็นถึงความตกต่ำความผันผวนของปัญหาเศรษฐกิจคือคุณอ๋อมสกาวใจนะครับซึ่งก็แสดงความเห็นในเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องน่าชื่นชมตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ระบาดของโควิดนะครับตั้งแต่เรายังเป็นประเทศที่เถียงกันเรื่องวัคซีนซีโนแวคดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับรอบนี้คุณอ๋อมถือว่าเป็นดาราแสดงที่ไม่ทิ้งประชาชนนะครับออกมาพูดถึงปัญหาข้าวของแพงที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าของแพงนั้นเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าเห็นแก่ตัวน้ำมันแพงบาทเดียวขึ้นราคาสินค้า5บาทเห็นแก่ตัวมากเกินไปหรือเปล่านะครับคุณอ๋อมบอกว่าฟังเรื่องแบบนี้แล้วโพสต์ IG เนี่ยนะครับคนขึ้นราคาสินค้ากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวต้นทุนมันขึ้นตลกร้ายตรงที่แม้กระทั่งทุกวันนี้คุณก็ยังโทษประชาชนอีกทั้งที่เป็นปัญหาที่คุณต้องแก้ไม่ใช่หาแพะอย่าเบี่ยงประเด็นแล้วก็มีการพิมพ์ข้อความว่าคนละยำนะครับไม่ใช่หมายถึงระยำที่เป็นคำหยาบนะครับอันนั้นเป็นรอเรือสระอะนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคนละยำที่เป็นลอลิงสระอะนะครับดังนั้นรอเรือสระอะแล้วก็ยอยักษ์สระอำเป็นคำหยาบแต่ว่าถ้าเป็นลอลิงสระอะยอยักษ์สระอำคนละยำเหมือนกันแต่ไม่ใช่คำหยาบเพราะถ้าคำหยาบต้องเป็นคนระยำนะครับความหมายคนละความหมายกันนะครับ คนละยำนี่ก็เป็นชื่อร้านอาหารที่โด่งดังคุณอ๋อมน่าจะพูดถึงเรื่องร้านอาหารนะครับคุณอ๋อมมีการแปะแคปชั่นไว้ด้วยนะครับว่าพ่อยอดมนุษย์ถูกทุกเรื่องนะครับแล้วก็มีการแสดงความเห็นของประชาชนหลายกลุ่มชื่นชมคุณอ๋อมอย่าง มากมายมหาศาลก็เป็นบรรยากาศที่พบเห็นได้ทั่วไปนะครับถึงความอึดอัดของประชาชนนะครับตอนนี้ถามคนภาคไหนราคาสินค้าทยอยขึ้นคล้ายๆกันหมดนะครับความเดือดร้อนของประชาชนปัญหาค่าแรงที่พลเอกประยุทธ์ยืนยันไม่ปรับเพราะว่าอ้างว่าค่าแรงนั้นรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายทั้งที่ไม่ใช่เงินรัฐบาลนั้นนำไปสู่การถกเถียงกันอย่างกว้างขวางว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รู้จริงๆหรือว่าค่าแรงนั้นไม่ใช่เงินของรัฐบาลบางคนบอกว่าเป็นไปได้ที่อาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ไม่น่าเชื่อเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งมา7ปีน่าจะรู้เพราะว่าเรื่องนี้เด็กประถมก็ยังรู้ว่าค่าแรงขั้นต่ำรัฐบาลไม่ได้จ่ายนะครับแต่บางคนบอกแบบนี้ว่าจริงๆพลเอกประยุทธ์เนี่ยรู้ว่ารัฐบาลไม่ได้จ่ายแต่พูดเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนะครับให้คนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้แล้วจะได้ไม่โฟกัสถึงปัญหาอื่นๆนะครับสร้างดราม่าเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าตกลงพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เรื่องค่าแรงว่ารัฐบาลไม่ได้จ่ายหรือว่าจริงๆรู้แต่ว่าแบ๊วนะครับสร้างประเด็นใหม่ให้เกิดความสับสนอลหม่านในสังคมนะครับแต่ที่แน่ๆเมื่อวานนี้ประชาชนกลุ่มหนึ่งบุกไปที่ทำเนียบรัฐบาลขอเรียกร้องให้มีการเพิ่มค่าแรงนะครับรวมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลตอบคำถามว่าพรรคพลังประชารัฐเคยสัญญาไว้หลายต่อหลายเรื่องขึ้นค่าแรงนโยบายต่างๆที่จะทำให้กับประชาชนและพลเอกประยุทธ์ซึ่งมาเป็นนายกโดยการเข้ามาของพรรคพลังประชารัฐนั้นก็เคยพูดว่าจะทำเรื่องต่างๆแต่ถึงเวลาไม่ทำนะครับเมื่อวานนี้ประชาชนที่ไปถูกตำรวจสกัดนะครับราวกับเป็นอาชญากรนะครับร้องทุกเรื่องค่าแรงไม่มีโอกาสได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์นะครับวันนี้ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นนักศึกษาคล้ายๆเมื่อวานที่เป็นนักศึกษาด้วยมาเนี่ยนะครับวันนี้เป็นตัวแทนนักศึกษารามคำแหงเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะครับมาร้องทุกเรื่องหมูแพงถึงทำเนียบรัฐบาลคราวนี้นะครับใส่ผ้าเช็ดตัวตัวเดียวพร้อมกับไม่ใส่เสื้อข้างบนนะครับเพื่อสะท้อนถึงความอดอยากยากจนของประชาชนไม่มีจะกินนะครับมีการเขียนข้อความบนร่างกายตัวเองว่าตู่อยู่หมูแพงนะครับรวมทั้งวิพากษ์วิจารณ์การที่รัฐบาลไม่แก้ปัญหาหมูแพงหรือปัญหาเศรษฐกิจต่างๆเลยนะครับรวมทั้งมีการเอาผักนะครับเอา เศษผักนะครับจากพ่อค้าแม่ค้ามาโยนทิ้งที่บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับเพื่อสะท้อนว่าทุกวันนี้คนไม่มีจะกินกันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ชะตากรรมคล้ายๆกับกลุ่มประชาชนผู้ใช้แรงงานหรือนักศึกษากลุ่มที่มาเมื่อวานนะครับยังคงเป็นอีกวันหนึ่งที่ความทุกข์ของประชาชนนั้นไม่มีโอกาสจะเข้าถึงบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับทำเนียบรัฐบาลหลังปี 57 กลายเป็น ที่พำนักของเหล่าเทวดานะครับซึ่งห้ามคนทุกข์ยากเข้าใกล้นะครับวันนี้ประชาชนที่เข้าไปร้องทุกข์นั้นไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้ทำเนียบนะครับถูกตำรวจสกัดอย่างเคยนะครับนี่คือมาตรฐานของทำเนียบรัฐบาลยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่ในทำเนียบไม่มีภารกิจแต่เข้ามาปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบคู่ฟ้านะครับทั้งที่จริงกำหนดการจริงๆเนี่ยไม่มีนะครับประชาชนเดือดร้อนก็ไม่ให้ประชาชนเข้าพบแต่อย่างใดแต่ปรากฏว่ามีคนหนึ่งได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์นะครับคนที่เดือดร้อนเพราะหมูแพง ไม่ได้เข้าพบตำรวจสกัดแต่ว่า สุภาพสตรีนะครับโด่งดังนะครับถูกมองว่าอาจจะเป็นแคนดิเดตผู้ว่าของพลังประชารัฐหรือไม่ซึ่งปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เป็นเนี่ยนะครับได้เข้าพบกับพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งทำให้เกิดการลือสนั่นว่าเข้ามาเพราะเรื่องของการตั้ง การสร้างพรรคทำพรรคใหม่ชื่อว่าพรรคสร้างอนาคต ไทยหรือไม่นะครับนางนวลพรรณล่ำซำนะครับหรือฉายาว่ามาดามแป้งผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์เป็นการส่วนตัวที่ทำเนียบรัฐบาลไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดแต่ได้พบนะครับโชคดีนะครับได้คุยกับพลเอกประยุทธ์ตั้ง 25 นาทีขณะที่ประชาชนที่ไปร้องทุกข์นั้น แม้กระทั่งเงาของพลเอกประยุทธ์หรือรอยเท้าของพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีวาสนาจะได้เห็นสื่อรายงานนะครับว่าพลเอกประยุทธ์พบมาดามแป้งเพราะมาดามแป้งมาสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับมาดามแป้งเป็นผ้าคลุมไหล่ย้อมครามบรรยากาศค่อนข้างชื่นมื่นส่วนคนที่ร้องทุกข์นั้นไม่ชื่นมื่นหมูแพงไปร้องทุกข์ไม่ได้รับโอกาสในการพบผู้นำประเทศแต่อย่างใดฟังเสียงความทุกข์ของประชาชนที่ไปถึงหน้าทำเนียบแต่ไม่มีวาสนาได้เข้าทำเนียบเหมือนคนที่ไปมอบของแล้วก็สวัสดีปีใหม่พลเอกประยุทธ์ครับ
อะไรก็แพงอะไรก็แพงนะครับ จริงๆไม่อยากจะพูดนะครับไอ้ผีที่แพงเนี่ยนะครับเพราะว่า ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับในปี56นะครับสมัยที่ท่านเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ท่านเที่ยวสำรวจตลาดนะครับท่านบอกว่าราคาแพงทุกวันนี้ไม่ทราบว่าท่านมองเห็นปัญหาไหมครับ หรือท่านคิดว่าพอเป็นรัฐบาลแล้ว พวกนี้ทุกไว้ใต้ธงก็ได้ฝั่งรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคหลักก็คือพรรคพลังประชารัฐนะครับ แล้วก็พรรคร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยนะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อยที่ยังร่วมรัฐบาลอยู่นะครับ ที่อยากให้มีการ ดึงราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อเป็นการแก้ปัญหา ปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับ ต้องเข้าใจนะครับในขณะนี้ ในขณะที่สินค้าอุปโภคบริโภคมีราคาแพงเนี่ยนะครับรัฐบาลจำเป็นต้องแก้ปัญหาจริงๆจังๆสักทีนะครับไม่ใช่ พูด ตอบโต้กันทางการเมืองเท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นผู้แทนของปวงชนท่านเป็นผู้แทนราษฎร แต่วันนี้นะครับปากท้องราษฎรยังไม่ได้รับแสดงถึงความสามารถในการบริหารประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า เหมือนที่นายกบอกแหละครับหมูแพงไปกินไก่ใช่ไหมครับถ้านายกแก้ปัญหาไม่ได้ก็เปลี่ยนคนครับ
กั้นจังไอ้ทำเนียบเนี่ยกั้นจังเลยตำรวจมันก็กั้นจังเลย
ประพร มันบางกล้องมาตรงนี้ประพร
อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้นี่อาหารของพวกคุณ ออกมารับด่วนเลย อาหารจนด่วนออกมารับเลย
ตลอดเวลาเกือบ 8 ปีที่ดำรงตำแหน่งอยู่ นั้น ประเทศไทยภายใต้การบริหารของท่านมีผู้คนนับหมื่น ที่ต้องเสียชีวิตจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลว หากไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาใด ๆ ได้แล้ว ขอให้ท่านลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะประเทศไทยไม่ใช่สนามเด็กเล่น ที่จะให้ผู้นำที่ไม่มีความรู้และความสามารถมาทดลองบริหารประเทศได้ตามใจชอบ พวกเราเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยครับ ศักดินาจงวินาศ ศักดินาจงวินาศ ศักดินาจงวินาศ
นี่คือบรรยากาศหน้าทำเนียบนะครับเป็นการรวมตัวของนักศึกษานะครับซึ่งสะท้อนถึงปัญหาหมูแพงที่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นจริงอย่างที่ผู้ประกอบการหลายรายประเมินว่าเราจะเจอปัญหานี้อย่างน้อย2ปีหากพลเอกประยุทธ์ไม่รีบนำเข้าหมูหรือนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หมูก็แปลว่าคนไทยจะต้องเจอหมูราคาโซนระดับ200กว่าบาทแบบนี้ไปอีก 2-3 ปีนะครับเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับความทุกข์ทุกวันลูกไม่มีจะกิน